วิธีตรวจสอบสถานะเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาท ออนไลน์ แอนดรอย กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่อัปเดตข้อมูลข่าวสารกับกับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวย พบกันคลิปนี้ตรงกับวันพุธที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก แต่ก่อนจะไปติดตามรับฟังข้อมูลข่าวสาร กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และฝากกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆ และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ คนแชร์ข่าวเกษตรพารวยด้วยนะครับ มารับฟังข้อมูลข่าวสารกันเลยนะครับ วิธีตรวจสถานะเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาท เกษตรกรออนไลน์ผ่าน e-form และผ่านระบบปฏิบัติการ Android นะครับ จากกรณีที่ประชุมบอร์ดธกส ที่จ่ายเงินสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทับหกสิบเจ็ด หรือเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาทไม่เกิน ยี่สิบ ไร่ วงเงินรวม ห้าจุดหก หมื่นล้านบาท โดยโอนเงินให้กับเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนผู้ปลูกข้าว กับกรมส่งเสริมการเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทับหกสิบเจ็ด พบว่ามีจำนวนเกษตรกรที่ได้รับประโยชน์ สี่จุดหกแปด ล้านครัวเรือน โดยได้เริ่มโอนเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาทตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด พย หกหก เป็นต้นไปนะครับ ล่าสุดนะครับ เพจ Facebook กลุ่มพัฒนานวัตกรรมดิจิทัล กรมส่งเสริมการเกษตรได้โพสต์ข้อความระบุถึงวิธีตรวจสอบสถานะเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาท ในโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการ และพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทับหกสิบเจ็ด นะครับสำหรับวิธีตรวจสอบสถานะเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาท ออนไลน์ผ่าน e-form นะครับ หนึ่ง นะครับ เข้าไปที่เว็บไซต์ farmer dot dot go dot th slash login นะครับ สอง นะครับ ไปที่กล่องสีเขียวบนหน้าจอด้านขวามือ เลือกตรวจสอบนะครับ สาม นะครับ กรอกข้อมูลตามหน้าเว็บไซต์แนะนำ ระบุเลขบัตรประจำตัวประชาชน ระบุเลขรหัสหลังบัตร เลือกตรวจสอบนะครับ สี่ นะครับ ระบบจะแสดงข้อมูลสถานะโครงการ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทับหก สิบเจ็ด ตามรูปภาพที่กระผมขึ้นไว้บนหน้าจอเลยนะครับ และวิธีตรวจสอบสถานะเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาท ผ่าน ฟาร์มบุ๊ก วี จุดหกแปดจุดศูนย์ จุดเก้า บนระบบปฏิบัติการ Android นะครับ โดย หนึ่ง นะครับ เข้าไปบนโทรศัพท์ระบบปฏิบัติการ Android นะครับ เข้าสู่ระบบด้วยรหัสทะเบียนเกษตรกร ชื่อผู้ใช้งานและรหัสผ่านนะครับ สอง เลือกเมนูตามสิทธิ์นะครับ สาม เลือกเมนูโครงการมาตรการ สองพันห้าร้อยหกสิบหกทับหกสิบเจ็ด เลือกพัฒนาคุณภาพข้าวนะครับ สี่ นะครับ ระบบจะแสดงข้อมูลสถานะโครงการ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทับหกสิบเจ็ด ใช้ได้บนสมาร์ทโฟน ระบบปฏิบัติการ Android เท่านั้นนะครับ ห้า นะครับ ระบบจะแสดงสถานะดังต่อไปนี้นะครับ หนึ่ง นะครับ ส่งธกส ระบุวันที่ส่ง เช่น ส่งธกส สิบหกพย หกหก นะครับ สอง ส่งไปยังธกส อยู่ระหว่างตรวจสอบนะครับ สาม พบการขึ้นทะเบียนและอยู่ระหว่างการตรวจสอบ และ สี่ นะครับ แปลงนี้เป็นข้าวรอบสองไม่สามารถเข้าร่วมโครงการได้นะครับ หมายเหตุนะครับ สถานะข้อสองถึงข้อสี่ ขั้นตอนการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่ รอเจ้าหน้าที่ตรวจสอบข้อมูล ทบก และนำข้อมูลส่งให้ธกสในรอบการส่งข้อมูลครั้งถัดไปทุกหนึ่งเดือนนะครับ ครับนี่ก็เป็นอัปเดตข้อมูลข่าวสารที่กับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยนำมาอัปเดตให้ได้รับชมและรับฟัง และถ้าหากกับผมทำผิดพลาดประการใดนะครับ ก็กราบขออภัย ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ที่ติดตามและเป็นกำลังใจสำหรับคลิปนี้กับผมก็ขอลาไปเพียงแค่นี้ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ